PISA Gamification Anyway Anytime โดยใช้แพลตฟอร์ม Quizizz ในการสร้างเกมตอบคำถาม และมีการนำความฉลาดรู้ทั้ง 3 โดเมน มาใช้ในการสร้างเกม จัดทำโดย นายบารมีพยอมหอม โรงเรียนวัดหนองเสือประชาอุทิศ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาราชบุรีเขต 2 สำหรับวิธีการใช้งาน จะใช้ในโหมดของยอดฝีมือ ครูผู้สอนแสดงรหัสห้อง เพื่อให้ผู้เรียนได้เข้าร่วมการแข่งขัน ผู้เรียนกรอกชื่อของตนเอง และสามารถปรับแต่งอวตารของตนเองได้ เมื่อผู้เรียนพร้อมแล้ว ครูผู้สอนจะดำเนินการกดเริ่มการแข่งขัน รูปแบบของคำถามจะมีหลากหลายรูปแบบ เช่น การเลือกตอบ จริงหรือเท็จ ตอบแบบอธิบายเป็นต้น ในกรณีที่นักเรียนตอบถูก จะได้รับคะแนน เพื่อเดินทางไปยังเส้นชัย และมีมินิเกมให้ผู้เรียนได้เล่นระหว่างทาง เพื่อเป็นการสร้างความสนุกสนาน และเพลิดเพลินไปกับการทำข้อสอบ เมื่อเสร็จสิ้นจากการแข่งขัน แพลตฟอร์ม Quizizz จะประมวลผลคะแนนของผู้เรียนรายบุคคล ครูผู้สอนสามารถนำคะแนนของผู้เรียนมาศึกษา เพื่อหาแนวทางในการพัฒนาผู้เรียนต่อไป นอกจากนี้ ครูผู้สอนสามารถใช้งานโหมดมอบหมายงาน เพื่อให้ผู้เรียนสามารถทบทวนข้อสอบนอกเวลาเรียนได้ ซึ่งจะสอดคล้องกับนโยบาย Anyway Anytime ของกระทรวงศึกษาธิการ ในส่วนของการเผยแพร่ผลงาน ผู้จัดทำได้เผยแพร่ในหลาย ๆ ช่องทาง ทั้งภายในเขตพื้นที่เดียวกัน และต่างเขตพื้นที่ พร้อมทั้งได้รับการประเมินจากผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา และผู้เรียน เพื่อนำผลการประเมินมาเป็นแนวทางในการพัฒนา Gamification โดยแพลตฟอร์ม Quizizz ในครั้งถัดไปให้ดียิ่งขึ้น